สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ บ่ว่าสิมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดหม่องใดเด่นหม่องใดดังนะครับ ดอลลาร์ก็สิตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมมักชอบจังใดก็จังตัดใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางของปู่ 40 มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับผม ตัวเลขแนวทางนี้ดอลลาร์ก็ได้มาจากทางทีมงานนะครับ ที่กรุณานำส่งมาให้นะครับ บ่ต้องเสียเวลากระโดดพี่น้องนะครับ ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผม ตัวเลขแนวทางของปู่ 40 งวดวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาของปู่นะครับ ให้มา 6 ล่างนะครับ 6 หลัก 10 แต่จับคู่ล่างหลุดไปนะครับ แล้วก็บนปู่ก็ให้ 60 มันมาลงล่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ FC หลายท่านอาจจะได้ติดตามรับชมนะครับ ดอลลาร์อาจจะบ่มีรายละเอียดมาให้เบิ่งหลายนะครับ อยากให้เห็นตัวเลขเร็วๆไวๆนะครับผม เดี๋ยวสิลอกให้เบิ่งไปนำกันพี่น้องนะครับ ตัวเลขของปู่ 40 นะครับผม เริ่มเลยนะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์สิลอกตัวน้อยๆให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ทางด้านบนนะครับ ของปู่จะมี 10 บนนะครับผม อันนี้เป็นหลัก 10 บน แล้วก็หน่วยบน ปู่ปล่อยมาแล้วเป็นชุดบนก่อนนะครับ ชุดล่างทันได้มาพี่น้องนะครับผม ครับ 10 บนกับหน่วยบนนะครับ 10 บนมี 0 4 แล้วก็ 8 นะครับ หน่วยบนมี 9 0 2 4 5 6 นะครับ นะครับผม มาจับคู่ใส่กันพี่น้องนะครับ ชุดเต็มนี่ก็คือ 09 00 02 04 05 06 นะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ เอาหลัก 10 มาจับใส่หลักหน่วยนะครับ 6 3 18 กับประมาณ 18 คู่ 18 ชุดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แต่ว่าปู่คัดชุดเด่นชุดเน้นให้นะครับ นะครับ ตัวหนังสือใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง บน ปู่คัดชุดเด่นชุดเน้นก็มี 4 40 นะครับ 404 ครับผม แล้วก็ 405 อันนี้เป็นชุดเด่นชุดเน้นนะครับ ตรงๆ ไม่ต้องกลับพร้อมของปู่ 40 นะครับผม ชุด 2 ตัว 40 04 แล้วก็ 05 ลายมืออาจจะบ่งามส่ำของปู่เด้อพี่น้องนะครับ เขียนให้เบิ่งใหม่ ที่อยากให้เบิ่งนะครับ น่าสนใจก็คือชุดนะครับผม เป็นหลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับ เพื่อ FC บางท่านอาจจะบ่มักบ่ชอบตัวที่ปู่จับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็สามารถเอาหลัก 10 กับหลักหน่วยของปู่นะครับ ไปจับคู่เบิ่งนะครับ แล้วก็มีตัวใดตรงใจโดนใจ เฮาก็จั่งเอาไปพิจารณานะครับผม คันผู้ใดบ่อยากจับคู่นะครับ เอาตัวที่ปู่จับให้เลย ก็คือตัวนี้พี่น้องนะครับ ชุด 3 ตัวกับชุด 2 ตัวนะครับ ปู่บอกว่า 3 ชุดนี้ ตรงๆ นะครับผม ไม่ต้องกลับ ระวังนะครับ มีตัวระวังของปู่ก็คือ ระวัง 81 พี่น้อง เป็นหยังปู่จั่งให้ระวัง 81 เข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานนะครับผม ปู่เว้าจั่งใดกับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นหยังต้องระวัง 81 ด้วยนะครับผม งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ ปู่ 40 งวดนี้ปู่ให้มา 4004 ฉายาของปู่เลยพี่น้องนะครับ สามชุดตรงๆ อาจจะมีเสียงฝนรบกวนแน่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแฮงอีหลีนะครับผม หลักหน่วย พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม คันจับคู่ก็จะได้ทั้งหมด 18 คู่ 18 ชุดนะครับ หลัก 10 3 ตัว หลักหน่วย 6 ตัวนะครับ ก็สิมี 09 00 02 04 05 06 นะครับ แต่ปู่จับตัวเด่นออกมาเป็น 04 กับ 05 พี่น้องนะครับ ปู่อาจจะเอาหลายๆ สูตรนะครับ ที่มาตรงกัน เลยคัดเป็นชุดเด่นให้นะครับผม คันผู้ใดอยากเอาในคู่ในชุดนะครับ ก็คือ 4004 แล้วก็ 05 พี่น้องนะครับ ชุด 3 ตัวก็ 40 404 แล้วก็ 405 ครับ ปู่คัดเน้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวที่น่าระวังก็คือ 81 นะครับ เดี๋ยวไปฟังเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากฮู้รายละเอียด คันผู้ใดบ่อยากฮู้รายละเอียดก็เอาตามนี้เลยนะพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณทางทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนล เอามาฝาก FC นะครับผม กราบสาธุปู่ 40 ที่เอาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาให้กับ FC ให้กับญาติโยมนะครับผม ได้เอาไปพิจารณากัน มักชอบจังใดก็จังค่อยเอาไปตัดสินใจเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าปู่ให้มาก็ตามสูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณของปู่ออกมาจังใด ปู่ก็ให้มาแบบนั้นนะครับ คันผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยชุดนะครับ ก็ตามที่ปู่บอกเลย คันผู้ใดบ่มักชุดที่ปู่คัดเน้นให้นะครับ หลัก 10 บนนะครับ กับหลักหน่วยบนนะครับ เอาไปจับคู่เบิ่งนะครับ มักชอบตัวใดเฮาก็จังเอาตัวนั้นไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผม เพราะว่าปู่บอกว่าสูตรนี้มันยังบ่เคยหลุดนะครับ หลัก 10 นี่นะครับ สามตัวมาหนึ่งตัว หลักหน่วยเนี่ยหกตัวมาหนึ่งตัว ก็บ่เคยหลุดคือกันนะครับผม ปู่ก็เลยเอามาจับใส่กันนะพี่น้องเนาะ นะครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากปู่ 40 แคปหน้าจอเลยนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ